จากภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีมาดูที่ปัญหาแก๊งเงินกู้นอกระบบกันบ้าง ต้องยอมรับว่าหลายปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมันมีหนี้เสียเยอะนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ธนาคารเนี่ยเขาพิจารณาค่อนข้างละเอียดนิดนึงสำหรับการปล่อยกู้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสของบรรดาแก๊งเงินกู้นอกระบบ
อืม
ที่จะออกหากินในช่วงนี้อ่ะพูดง่ายๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจหนองคายก็รวบแก๊งเงินกู้นอกระบบ หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนนะคะว่าแก๊งนี้มีพฤติการเก็บดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดค่ะ แล้วก็ยังสั่งขยายผลหากลุ่มนายทุนที่อยู่เบื้องหลัง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชนในระยะยาวต่อไปค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะ นายราชันสุนหัวค่ะ พร้อมกับพลตำรวจตรีพิรัตน์อุดมพิสุทธิคุณ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมแก๊งเงินกู้นอกระบบ สอง ราย ได้ผู้ต้องหา สาม คน โดยรายแรกค่ะ จับกุมนายวัฒนาสมะอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ พร้อมกับของกลางเงินสด สี่ร้อย บาท รายที่สอง จับกุมนายณรงค์ศักดิ์ประสิทธิเขตกิจ อายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็นายขจรศักดิ์ทอดสนิทอายุ ยี่สิบห้า ปี พร้อมกับของกลางเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท โทรศัพท์มือถือ สาม เครื่อง บัตร เอ ที เอ็ม สิบสี่ ใบ แล้วก็รถกระบะอีกหนึ่งคัน ผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเรียกเก็บดอกเบี้ยเงินกู้เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด ทางด้านของพลตำรวจตรีพิรัตน์ก็กล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้เนี่ยเป็นไปตามมาตรการปราบปรามผู้มีอิทธิพลและเงินกู้นอกระบบ โดยได้รับการร้องเรียนว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติการปล่อยเงินกู้ แล้วก็เก็บดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด จึงสั่งให้ตำรวจชุดชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ประสานกับหน่วยงานข้างเคียงเข้าไปตรวจสอบแล้วก็จับกุม โดยจะมีการสืบสวนขยายผลหากลุ่มนายทุนที่อยู่เบื้องหลังหากพบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับผู้กระทำความผิดรายใด ให้ขยายผลจับกุมถึงตัวการใหญ่ให้ได้ เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ชาวหนองคายที่ประสงค์จะเข้าแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้ถูกต้อง ตามที่กรมการปกครองได้เปิดช่องทางให้ประชาชนได้ลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ของกรมการปกครองนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าลงทะเบียนได้ณที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง หรือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ